สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะคือการเจาะเด่นแต่ละรอบเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบก็เหมือนเดิมนะคะรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคนสำหรับคู่ที่ใจจับให้ก็การหาความน่าจะเป็นจากสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดทุกมือเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนห้าง วี ไอ พี นะคะใจจะมาคำนวณให้ทุกท่านดูเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะทุกคน จันทร์ถึงศุกร์ใจเฮ็ดบ่ไหวค่ะพี่น้องเฮ็ดบ่ทันนั่นเองนะคะทุกคนเว้าง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ มาดูนะคะเด่นรอบเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะใจได้อยู่ที่สองและห้าค่ะทุกคน มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ สองเจ็ด สองแปด สองสอง สองศูนย์ สองเก้า สองห้าค่ะ ห้านะคะ ห้าเจ็ด ห้าห้า ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง เด่นรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดและห้าค่ะทุกท่านวันนี้ห้าเบิ้ลนะคะพี่น้องมากเลขค่ะ ไม่ชอบเบิ้ลนะห้าให้รอดูเด็กรอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะเจ็ดค่ะเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดเก้าค่ะ ห้าค่ะทุกคนห้าสอง ห้าห้า ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าหนึ่งค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคน ทีนี้มาดูคู่ตัวเด่นนะคะสอง ห้าเจ็ดห้า สองเจ็ด สองห้า ห้าเจ็ด ห้าห้า เจ็ดกับห้ารอบบ่ายเจ็ดสองเจ็ดห้า ห้าสองห้าห้า ประมาณนี้นะคะทุกท่านนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันกันค่ะทุกคนเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูเผื่อชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสอง เบิ้ลประจำวันคือเจ็ด เจ็ดและสอง สองนะคะทุกท่านสำหรับเลขเจ็ดและเลขสองนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบในแต่ละวันนะคะเรามาดูนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและห้าเด่นประจำวันอยู่ที่เจ็ดและสองเป็น สอง เจ็ด สอง สองติดคู่ตัวเด่นและเลขเด่นประจำวันและเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนสอง เจ็ด เจ็ด สอง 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 ห้าค่ะ ห้าเจ็ด ห้าสองติดคู่ตัวเด่นห้าเจ็ด เจ็ดห้า ห้าสอง สอง ห้านะคะทุกท่านเจ็ดกับห้ารอบบ่ายและเลขเด่นประจำวันเจ็ดกับสองเป็นเจ็ด เจ็ด เจ็ด สองติดเลขเด่นประจำวันและเลขเบิ้ลประจำวันค่ะพี่น้อง มาคู่ใดอย่าลืมไปกลับเด้อพี่น้องเหลือห้านะคะห้าเจ็ด ห้าสองติดคู่ตัวเด่นห้าเจ็ด เจ็ดห้า ห้าสอง สองห้านะคะพี่น้องประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ เป็นจังใดแน่ค่ะมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะมักก็ตามเด้อพี่น้องค่ะบ่มักกับผ่านใดคือเก่านะคะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อนะคะค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันหมานสุขสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ